สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม BricsCAD นะครับ วันนี้จะมาแนะนำในหัวข้อเรื่องนะครับ การวัดนะฮะ ก็ในส่วนของโปรแกรม BricsCAD นะครับ ก็จะมีในส่วนของเครื่องมือวัดนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ที่เป็น Utility นะครับ จะมี Distance กับ Area นะครับ แล้วก็มี Mass Prop นะครับ ในส่วน Mass Prop เนี่ยจะเป็นการวัดแบบวัดน้ำหนักของตัวชิ้นงานที่เป็น 3D นะครับ แต่ในหัวข้อนี้จะเป็นในเรื่องของ 2D เช่นยกเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ในการวัดเนี่ยตัวแรกฮะจะเป็น distance นะครับ distance เนี่ยคือการวัดระยะแบบธรรมดาเลยนะครับ ว่าแกนตรงนี้ถึงตรงนี้เท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ออกมาเป็นแกนนะครับ วัดระยะตามแกนฮะแกน x แกน y นะครับ อันนี้ผมกด F2 ขึ้นมานะครับ ก็ดูในส่วนของตัว command นะครับ กับแบบที่2นะครับ ตัวนี้การวัด distance ไปแล้วนะครับ ต่อมาคือการวัด area นะครับ การวัด area ตรงนี้เนี่ย <coughs> นะครับ ก็เป็นวัดแบบเส้นทะแยงนะฮะถึงเส้นถึงเส้นนะฮะ อันนี้เราก็ snap ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นถ้าเรียบร้อยแล้วเรากด space bar หรือ enter 1ทีนะครับ ที่ command line เนี่ยจะบอกว่า area นะครับ พื้นที่ที่เรากดไปเนี่ย area เท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับ เรื่องหน่วยล่ะนะครับ ว่า drawing ที่เราวัดอยู่นี้หน่วยอะไรนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่ setting นะครับ ทางด้านบนนะจะมีตัวนี้อยู่นะครับ รูปฟันเฟืองที่เป็น setting หลังจากนั้นครับ ด้านบนเนี่ยฮะจะมีคำว่า drawing นะครับ พอเราเปิดขึ้นมาฮะจะมีคำว่า drafting นะครับ เลือกที่ drawing unit นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ unit นะครับ ที่ใช้ก็คือแบบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ measurement นะฮะหน่วยการวัดเนี่ยก็จะเป็นแบบตามมาตรฐาน ISO ก็คือ metric นะครับ หรือ ANSI ที่เป็น Imperial นะครับ แบบหน่วยนิ้วเองก็ตามนะครับ รวมไปถึง property unit ต่างๆฮะว่า format type เนี่ยวัดเป็น length property นะฮะคุณสมบัติต่างๆนะครับ อันนี้เป็นของโปรแกรม default มันเองเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ ตรงนี้นะครับทศนิยมนะครับ ว่าใช้กี่ตำแหน่งอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ area precision ฮะก็คือทศนิยมของ area นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านล่างฮะที่เป็น linear unit นะครับ ตรงนี้นะครับ linear unit type ฮะเลือกเป็นแบบ decimal นะครับ ด้านขวามือล่างเนี่ยก็เป็น preview ให้ดูนะครับ ว่า decimal จะเป็นลักษณะแบบทศนิยมนะครับ อันนี้ precision ก็คือหน่วยนะครับ อันนี้เราก็ปรับตามที่เราต้องการเลย ก็จะมี linear unit angle unit นะครับ อันนี้ผมพอตั้งค่าเรียบร้อยฮะเราปิดออกมานะครับ ต่อมาเนี่ยเราต้องการเรียกว่าเมื่อกี้เราวัดไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ distance กับ area นะครับ ส่วนถ้าเป็น distance ที่เป็นลักษณะที่เป็นคาบเกี่ยวกันนะครับ อย่างเช่นเป็นเส้นโค้งตรงนี้ฮะเราต้องการหาพื้นที่โค้งตรงนี้เนี่ยวัดยังไงนะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ BricsCAD นะครับ จะมีทางด้านขวามือล่างฮะ status bar ที่เขียนว่า RT อยู่นะครับ ให้เราเปิดใช้งาน RT ตรงนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปคลิกขวาตรง พื้นที่ริบบอนด้านบนนะครับ หรือตรงไหนก็ได้เพื่อจะเปิด toolbar ออกมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย toolbar ให้เลือกไปที่ นะครับ selection mode นะครับ ตรงนี้นะครับ พอเราเลือกขึ้นมาครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของไอคอนนะครับ toolbar ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแบ่งออกเป็นนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ snap แบบเส้นขอบนะครับ แบบผิว นะครับ หรือเป็นแบบ boundary นะครับ boundary ก็คือพื้นที่ที่มันทับซ้อนกัน นะครับ ส่วนตรงนี้เรายังไม่เปิดอะไรเลยนะครับ มาดูในส่วนของที่เราเปิด RT กันไว้ก่อนมันคืออะไรนะครับ RT ครับ ก็คุณสมบัติเหมือนกับ Quick Property นะครับ Property เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราก็ดูทางด้านขวามือนะครับ หรือ Ctrl 1 หรือพิมพ์คำว่า PR ขึ้นมา อันนี้ก็เป็น Property ของ Entity ที่เรากดนะครับ เราก็ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ RT หรือ Quick Property เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันคือการที่เราเมาส์ไปชี้ฮะ มันจะบอกเลยว่า เนี่ยฮะ Radius หรือว่า Layer ที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับของ Entity ที่เราชี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ และคุณสมบัติมันคืออะไร นะครับ ส่วนถ้าเราต้องการหาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ให้เราเปิดตรงนี้ไว้นะครับ ที่เรียกว่า enable boundary detection นะครับ เมื่อเราเปิดเนี่ยนะฮะ พอเราเอาเมาส์ไปชี้ครับเนี่ยมันจะไฮไลท์ขึ้นมาเลยว่านะครับ พื้นที่ตรงนี้ครับ area เท่าไหร่ นะครับ นี่ฮะอันนี้ก็คือการวัดพื้นที่นะครับ แบบที่เป็นเส้นที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนกัน นะครับนี่ฮะเราก็สามารถวัดได้เลย นะครับ อย่างเช่นพื้นที่ตรงนี้ฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปใช้คำสั่ง area นะครับ เพราะว่า area เนี่ยเราต้องจิ้ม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 นะครับ เราสามารถเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันก็จะเป็น boundary detection แบบนี้ให้เราเลย นี่ฮะ นะครับผมเนี่ยอันนี้ในส่วนของตัว selection mode นะครับ ถ้าต้องการวัดในส่วนของ measure นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น distance การวัดระยะนะครับ อันนี้ธรรมดาเลยวัดระยะจากเส้นทะแยงถึงอะไรนะครับ หลังจากนั้นดูที่ property นะครับ หรือกด F2 ขึ้นมานะฮะอันนี้ก็เป็น distance เนี่ย จากเส้นทะแยงมุมนะครับ องศาเอียง 33.49 องศานะครับ หรือจะดูตามแนวแกนแบบนี้ก็ได้ นะครับ ส่วนตัวที่2ฮะสรุปก็คือในส่วนของ area นะครับ area เนี่ยนะครับ เราใช้วิธีการจิ้มจากลายถึงลาย นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ออกมา นี่ฮะ หลังจากนั้นกด space bar หรือ enter หนึ่งทีนะครับ เราก็จะได้ area ตรงนี้พื้นที่ออกมานะครับ กับตัวที่2นะให้เราเปิด toolbar ขึ้นมานะครับ จะเจอกับคำว่า selection mode นะครับ จะมี boundary detection ตรงนี้อยู่นะครับ รวมไปถึงฮะเราก็ต้องเปิดในส่วนของ RT ทางด้านล่างด้วยนะครับ Quick Property นะครับ เพื่อที่จะดูว่าพื้นที่ที่เราชี้นั้นนะครับ มี area เท่าไหร่นะครับนี่ฮะเราสามารถเอาเมาส์ไปชี้แบบนี้ได้เลยนะครับ หรือเอาไปชี้ที่เส้นนะครับ มันก็จะบอกความยาวเส้นด้วย นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทางผู้ใช้งานสะดวกเลยว่าต้องการดูแบบไหนบ้าง นะครับผม ขอบคุณครับ